อาการมือถืออีกอาการหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกันเยอะครับคือตัว app โฆษณาชอบเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์โทรศัพท์ แอนดรอยด์ ลักษณะเนี้ยอยู่เฉยก็เด้งโฆษณาขึ้นมา เราแทบทำอะไรไม่ได้เราดู YouTube ดูเล่นเฟซเล่น ไลน์ ทำงานอยู่แต่ตัวโฆษณามันจะเด้งขึ้นมาเอง เราทำอะไรไม่ได้ เครื่องช้าด้วย หลักๆถ้ามาที่ร้านนะครับทางร้านก็จะใช้ตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรม จัดการล้างไวรัสที่ ไอ้ล้างตัวแอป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 ที่ ไม่ได้ตั้งตัวเครื่องตัวตัวตัวแอปมันไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนเหมือนแอประบบอะ ก็จะเข้าไปที่ ยู เอส บี Debug ก่อนครับเพื่อเปิดอนุญาต อาการนี้ไม่ต้องล้างเครื่องนะครับ ขึ้นมาอีก ขึ้นมาตลอด ปิดเน็ตก่อนดีกว่า เด้งขึ้นมา ขนาดปิดเน็ตนะครับยังเด้ง ยากยาก ยาก ก็ ดีเทคดูว่าโปรแกรมเจอเครื่องหรือยังเจอแล้วนะครับ มี โมเดลนี้แล้วก็สแกน หนึ่งแอปแล้วที่ลบไปสองแอปแล้วลบไปสามแอปแล้ว สี่แอปแล้ว ห้าแอปแล้วหกแอปแล้ว เจ็ดแอปแล้ว แปดแอป เก้า สิบ เอ็ด สอง สองแอปพลิเคชันที่เป็นแอปโฆษณา คือไม่แปลกใจที่เครื่องใช้งานไม่ได้นะครับ แอปพลิเคชัน อย่างที่เห็น หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด เก้า สี่แอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันที่ ลูกค้าเผลอ เผลอหรือไม่ไม่ทราบดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่อง เราก็ลองสแกนย้ำอีกที ไม่มีแล้วครับ ไม่เจอนะ คือตอนนี้ โปรแกรมไม่สามารถตรวจเจอได้แล้วเราก็ ปิดโปรแกรมไป เราปิดโปรแกรมไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ก็อย่าลืมปิด โหมดนักพัฒนาแล้วก็ปิด ยู เอส บี Debug ของลูกค้าด้วยเพราะว่า บางครั้งแอปธนาคาร ก็ไม่ยอมให้ใช้งานแอปนะครับถ้าเรายังเปิดครับ วันนี้เราจะเข้าไปเช็คด้วยมือ ว่ามีแอป โฆษณาหลงเหลืออยู่ไหมที่ที่แอปโฆษณาเราเนี้ยตั้งชื่อเหมือนแอประบบ เพราะว่าโปรแกรมเนี้ยจะไม่จะจะไม่ จะไม่ลบแอประบบ เพราะว่าจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ แอปโฆษณานี้ก็เลยตั้งชื่อเป็นแอประบบ เพื่อหลบเลี่ยงโปรแกรม โปรแกรมลบไอแอปอัตโนมัติแบบนี้นะ อาการนี้ไม่ต้องล้างเครื่องนะครับยังไงก็ไม่ควรล้างเครื่อง ก็มาที่ร้านได้ครับค่าทำผมคิดหนึ่งร้อยบาทครับ แจ้งไว้ตรงนี้เลย ปกติเวลาเราเช็คแอประบบเหล่านี้ มันก็จะเช็คไม่ยากครับ แอประบบโดยปกติแล้วจะลบไม่ได้ถ้าแอประบบลบได้ก็นั่นแสดงว่าไม่ใช่แอประบบ เป็นแอปโฆษณาที่แฝง
เติมก็วันที่เท่าไหร่ข้างบนนะครับที่สองบอก
ไม่ทราบ โอเคครับ